ผมอยากจะเป็นตัวอย่างของร้านค้าที่ว่าคุณสามารถสร้างภาพลักษณ์ที่ดีได้จากการที่คุณเป็นประชาธิปไตย คุณมองเห็นคนเท่ากัน คุณทรีตลูกค้าเท่ากัน ถ้าให้พูดถึง 8 ปีประยุทธ์เอาจริงๆพี่มันคงพูดในประโยคสั้นๆไม่หมดหรอก ผ่านการบริหารของรัฐบาลมาก็ต้องหลายรัฐบาล อันนี้คือที่สุดของรุ่นจริง ๆ คือวิสัยทัศน์สุดจนกูงงจนงงไปเลย ของแพงก็ไปปลูกกินเอง ไปเลี้ยงไก่กินเอง ไม่เคยเจอสั้นๆประมาณนี้ดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวพูดไปจะยาวมาก ถ้าเข้ามาติดตามเพจบะหมี่ก็อาจจะไม่ค่อยเจอรูปบะหมี่หน่อยนะครับ เพราะว่าทางร้านอยากทำเพจบะหมี่ให้ดูน่าค้นหา อารมณ์ประมาณแบบไถไป3วันก็ไม่เจอเมนูครับเอาจริงๆนะครับผมก็บอกได้แค่ว่าถ้าผมผิดจริงเขาไม่มาแขวนผมเพื่อแบบให้กรมนู้นตรงนั้นมาตรวจผมหรอกเขาฟ้อง112ผมไปแล้วแต่เพราะผมไม่เคยหมิ่นอะไรใครทั้งนั้นแล้วทางเขาก็คงรู้แหละว่าผมไม่เคยหมิ่นคนที่ทำแบรนด์คนที่สร้างแบรนด์ต่างๆน่าจะต้องการสิ่งคล้ายๆกันก็คือภาพลักษณ์ที่ดีของแบรนด์แบรนด์ที่ยึดโยงกับประชาธิปไตยผมว่าเป็นภาพลักษณ์ที่ดีมากเลยนะครับผมมันไม่ใช่เรื่องผิดที่แสดงความคิดเห็นทางการเมืองและขายของจะทำไม่ได้อะจริงๆก็สนุกขึ้นนะครับผมรู้สึกว่าไม่ใช่แค่ในเพจด้วยในร้านด้วยผมรู้สึกว่าคุณลูกค้าคุณลูกเพจอะน่ารักมากแล้วก็แบบคุยกันเป็นกันเองเสมอตลอดเวลาครับผมความคิดเห็นที่มันแตกต่างอะ มันไม่จำเป็นต้องหยาบคายต่อกันนะครับฝั่งประชาธิปไตยมาร้านผมก็ดูแลเขาเท่ากันผมรู้สึกว่าคนเท่ากันผมก็พร้อมที่จะคุยเขาเสมอโชคดีที่ตั้งแต่เปิดร้านมายังไม่เคยเจออะไรที่มาก่อกวนหรืออะไรเลยฮะมีคุณลูกค้าท่านหนึ่งพอตอนวันที่ผมโดนแขวนวันแรกๆเนี่ยถึงขั้นแบบว่าถ่ายรูปที่สนามบินแล้วบอกว่าเนี่ยมาทานบะหมี่ตั้งฮกกี่สรุปวันนั้นที่มา ร้านของหมดปิดก่อน คุณลูกค้าไม่ได้ทานคุณลูกค้าก็ยังแบบโพสต์อยู่ใน Facebook เลยว่า ไม่เป็นไรเชียงใหม่กับลาดพร้าวก็แค่หน้าปากซอย ครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเป็นต่างประเทศนี่คือ มีหลายที่มากเลยครับไม่ว่าจะเป็นจากเยอรมันซิดนีย์จากล่าสุดนี่เพิ่งมาก็คือออสเตรเลียมาแล้วก็ มาเพื่อแบบแวะมาทานอาหารที่ร้านเลยครับผมแต่ละคนคือน่ารักผมซาบซึ้งใจของแต่ละคนมากเลยจริงๆว่าแบบผมก็แค่คนตัวเล็กๆเนาะที่มีความคิดเห็นทางการเมืองและแค่เปิดร้านอาหารแต่ว่าคุณลูกค้าเนี่ยให้ความสนใจเอ็นดูในตัวร้านแล้วก็แบบให้กำลังใจเยอะมากจริงๆ จริงๆผมก็อยากจะบอกกับผู้ค้าต่างๆนะครับว่าการเปิดตัวทางการเมืองมันไม่ใช่เรื่องน่าอายหรอกบางทีแล้วมันเป็นเรื่องที่สนุกด้วยซ้ำสมัยก่อนตอนที่ผมแบบไม่ได้เปิดตัวทางการเมืองนะผมรู้สึกว่าการทำเพจไม่สนุกเลยผมอยากจะเป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งของร้านค้าที่ว่าสร้างภาพลักษณ์ที่ดีได้จากการที่คุณเป็นประชาธิปไตยคุณมองเห็นคนเท่ากันคุณทรีตลูกค้าเท่ากัน รสชาติของประชาธิปไตยก็น่าจะ รสชาติกลมกล่อมเหมือนเกี๊ยวทรงเครื่องครับตัวเกี๊ยว ตัวเกี๊ยวตัวซอสเนี่ยรสชาติจัดจ้านแล้วก็กลมกล่อมมากเลยครับผม ฝากด้วยนะครับร้านบะหมี่ตั้งฮกกี่อยู่โชคชัย 4 ซอย 60 ครับผมเปิดร้านตอนนี้ก็จะเปิดร้านตอน 10 โมงถึงบ่าย 3 นะครับผม ฝั่งตรงข้ามของ ร้านบะหมี่เนี่ยจะมีโรงแรมสามารถจอดรถในลานจอดรถของโรงแรมได้เลยครับผมแล้วก็ยังไงก็ฝากเพจบะหมี่ตั้งฮกกี่ไว้ในดวงใจด้วยนะครับ